มันขี้ตรงนี้ไม่ได้นะ เอาที่เพนด้วยนี่
เอาแม่ตาลเอาแม่ตาล
อืมกลิ่น
กินเหม็นไอ้ขี้ผู้แพง
กลิ่น
เอ๊ะ รักแม่ตาลจังเลยแม่ตาลล้างตูดให้หนูหน่อยค่ะ
ไหนแม่ดูตุดตุดน้องหน่อย โอ้โหเพนมาดูเร็ว
คนชอบดมก็คือพี่พี่
ลูกยิงขี้แตก
พี่ภูมิอ่ะภูมิดมให้ครับ
มันมันชอบดมกลิ่น
อ่านี่คือห้องสุขาของภูบิงครับห้องบิวอารมณ์ครับ
เอาแน่แน่จะแน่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 
แม่ครับแม่ครับ แม่แม่กอดหนูหน่อย โอ้แม่แม่กอดหนูหน่อย
อืมเหม็นขี้ผู้เพียง ต่อไปเลยผู้เพียง
เฮ้เด็กๆ เธอเห็นสีทั้งหมดในฟาร์มนี้ไหม
ล่าสุดเธอว่าบี้แล้วบี้อีกนะ
ชาวนาจะแสดงให้เธอดู
ขี้แตกเหม็น
หาใครล่ะมันหาใครล่ะ มันหาแม่ตาลเหรอ
หาแม่เจ้าของเลย
ไม่ไม่ไม่เห็นไหม
แถว
มันจะมาไม่มา
สี
มันเอาแม่ตาลจนได้
ไปด้วยใบพัดัสีขาว
คร บ จ้าก่อน
ไงกระโดดนะแล้วก็ขา
หัวไทยสี
จ้าก่อน
พลิก
แดงวิ่งวนไป
นอนลง
จ้าก่อน
รอบขอบ นี่คือเราสีสันของฟาร์ม
แม่ครับหนูขอไปบิ้วก่อนครับ
วิ่งมาแล้ว
เรียงเรียงกันเป็นแถวใบพัดเรืองสีเหลืองหมุนไปด้วยใบพัดสีขาว
ขอไปบิ้วก่อนครับ
เห็นพอเป็นไปหาแม่ก็จะออกไปอีกด้วย
หัวใจ สีแดงวิ่งวนไปรอบขอบนี่คือเราสีสันของ
ต้องไปหาแม่เขาเหมือนกัน
ไม่ไม่ ไม่น่า
อันนี้ก็เยี่ยวแล้วเยี่ยวอีก
นั่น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 
ใครมารับใครรับมา ใครพามาส่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอากันบ้านไว้บ้าน